เฮ้ย หยุดนะเว้ย
คุณลุงครับ คุณลุงเป็นยังไงบ้างครับ
ยังไงครับ
ลุงพล แกเสร็จฉันแน่ ไอ้พวกคนเลวทำร้ายคนไม่มีทางสู้
ลุงพลอย
ลุงไม่ต้องพูด ไม่ต้องเรียกตำรวจด้วยเดี๋ยวหนูจัดการเองฉันเอาแกเข้าคุกแน่ อะไรวะเนี่ย แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะว่าเป็นตำรวจก็เห็นใส่ม่วงของพวกโจรอ่ะ
ก็เมื่อกี้คุณลุงเขากำลังจะบอกแล้วว่า อะไรแต่คุณไปบอกเองว่าไม่ต้องพูดอ่ะ
ลุงบอกแล้วนะ
ก็ฉันคิดว่าลุงจะให้ไปตามตำรวจ ไอ้พวกนั้นหนีไปได้หมดเลยเนี่ยจับไม่ได้สักตัว
ก็ถ้าคุณไม่มาล็อกคอผมผมกะจะแก้มัดเชือกลุงเสร็จแล้วผมก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปจับพวกมันไง ลุงครับ ไปแจ้งความไหมครับ
ไม่อะคุณตำรวจ
มันทำร้ายลุงขนาดนี้แล้วทำไมลุงถึงไม่ไปแจ้งความล่ะครับ
แจ้งความไปก็เท่านั้นแหละเสียเวลาขนาดบอกว่าสงสัยใครเนี่ยยังทำอะไรมันไม่ได้เลย
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ก็แค่ไปแจ้งความบอกข้อมูลตำรวจก็ตามหาหลักฐาน คุณสงสัยใครครับ
ลูกน้องนายเชนลูกชายกำนันเชิด รู้จักไหมล่ะ
ไม่รู้จักหรอกครับ แต่ก็น่าจะตามได้ไหมย่า คุณลุงครับ ไปแจ้งความเถอะนะครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวฉันคุยกับลุงพลเองถ้าจะแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาลุงไป แล้วหมู่มาทำอะไรที่นี่
แล้วคุณล่ะ มาทำอะไรที่นี่
อ๋อ ก็นี่มันบ้านฉัน หมู่ย้ายมาห้วยจระเข้เหรอ จะมาเสริมทัพมาเฟียสีเทาหรือไง
BUGABOOINTER